สวัสดีจ้า วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ คือไม่รู้ใหม่หรือเปล่า แต่ว่าเพิ่งเห็นใน เซเว่น เพราะวันนี้ไปซื้อ Beyond มาใช่ป่ะ แล้วก็ไปเห็นอีนี่ ก็เลยแบบ เฮ้ย น่าสนใจ เพราะปกติเป็นคนชอบกินมอลต์ แล้วก็แบบพวก Nesvita อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาชิม นี่เพิ่งเอาไปแช่ freezer ไว้ ว่ารสชาติจะเหมือนเวลาเราชงกินเองไหม แต่จะชิมนิดเดียวแหละ หลอดเป็นกระดาษอ่ะ ไม่ชอบเลย แต่เดี๋ยวชิมก่อน ยังไม่ทันกินก็หลอดหักแล้วจ้า ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือน Nesvita ใน ในความทรงจำ เหมือนกินพวกน้ำข้าวกล้อง ไม่หวาน ไม่ข้น มีความแบบกึ่งข้นกึ่งใส หวานแปลกๆ แบบหวานติดลิ้น ไม่ work เดี๋ยวไปให้แม่กิน ดีนะซื้อมาแพ็คเดียว กินแบบเดิมดีกว่า ที่เป็นแบบชงเอง นี่ไม่โอเค จบนะ บาย